กิเลสตัณหาจิตดวงนี้แหละสร้างขึ้นเอง คนที่มีความอยากมาก ความกำหนัดยินดีมาก แสดงว่ามีบุญน้อย กิเลสหลายกว่าบุญ บุญสู้อำนาจกิเลสไม่ได้ ดังนั้นกิเลสมันจึงครอบงำจิตใจ ให้เกิดความอยากได้เหลือล้นพ้นประมาณ ดังนั้นเมื่อพูดมาถึงตอนนี้นะ ก็พอจะแลเห็นแล้วว่า การสั่งสมบุญเป็นหน้าที่ของเรา ผู้เบื่อหน่ายต่อกิเลสและกองทุกข์ทั้งหลาย ผู้เบื่อหน่ายต่อกิเลสและกองทุกข์แล้วไม่สั่งสมบุญกุศล ไม่ทำความดีอย่างนี้แล้ว จะให้พ้นไปเอง มันไม่ได้เลย จะให้จิตนี้พ้นจากกิเลสตัณหาไปไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น เพราะว่าจิตใจนี้มันสร้างกิเลสตัณหาให้แก่ตัวเองมา นับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว ไม่ใช่กิเลสตัณหามันเกิดเอง จิตดวงนี้แหละสร้างขึ้น ปรุงแต่งขึ้นมา แล้วยึดถือเอาไว้ ดังนั้นน่ะ มันถึงติดสอยห้อยตามจิตใจนี้มานับชาติไม่ถ้วนแล้ว บางชาติ เมื่อมันไปยึดติดกิเลสหยาบๆ อย่างว่านี้แล้ว ก็ไปทำบาปทำกรรมเข้าไป บาปกรรมนั้นก็ตามสนองให้เป็นทุกข์ในชาติต่อไป ไปเสวยทุกข์อยู่ในนรก อบายภูมินานแสนนาน โอวาทธรรม พระสุธรรมคณาจารย์ หลวงปู่เหรียญ วรลาโภ